ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับผมก็ นะฮะขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ และก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งครับผมจะเป่าแล้วนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะครับผมแล้วก็ สมหวังนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆนะที่หนักไหมรอแป๊บนึงนะ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่คอยให้กำลังใจกันนะครับผมคอยผลักดันผลงานนะครับหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนก็ อยู่ข้างๆอยู่กับผมตลอดนะขอบคุณมากๆนะครับผมไม่คิดว่า จะมาถึงขนาดนี้ไม่คิดว่าจะอยู่ได้ประมาณห้าปีหกปียังไงเนี่ยถ้าทุกคนอยากให้อยู่นานๆนะครับผมก็จะอยู่ให้เห็นจนแก่จนเฒ่าเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยระวังระวังระวังแอมแอม รับรับช่วยรับหน่อยมันหนัก